สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับ มาตัดไขควงนะครับ ผมจะตัดปลายด้านหนึ่งออกนะครับ เพื่อที่ผมจะใช้ทางด้านไขควงแฉกนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็จะนำนะครับไขควงเข้ามาใส่ที่สว่านนะครับ สว่านมือนะครับ เป็นสว่านไร้สายนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ผมก็เปิดเครื่องตัดนะครับ เครื่องตัดหรือว่าเครื่องตัดไฟเบอร์ลูกหมูนะครับ แล้วก็กดที่สว่านนะครับ ใช้งานสว่านไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆตัดไปนะครับ แล้วเราก็จะได้ตัดได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อดีของมันนะครับ มันจะทำให้ใบไฟเบอร์นะครับ ไม่หนีบไม่แตกนะครับ ถ้าหากว่าเราตัดธรรมดา เราตัดไปตัดมานะครับ มันก็เสี่ยงที่จะเป็นอันตรายนะครับ แผ่นไฟเบอร์หรือว่าแผ่นตัดอาจจะแตกใส่ตัวเราก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมใช้แผ่นเจียบางนะครับ ผมไม่ได้ใช้แผ่นใบตัดเหล็กนะครับ ผมก็อาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ดังคลิปเลยนะครับ ถ้าเป็นใบตัดนะครับ น่าจะขาดไปตั้งนานแล้วนะครับ แต่อันนี้ผมใช้ใบเจียแบบบางนะครับ ก็ค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ที่แรกก็อาจจะดูว่าหมุนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้าเรากลับด้านปุ๊บนะครับ มันก็จะหมุนตรงขึ้นนะครับ ผมว่าผมใช้แบบนี้นะครับ มันก็ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะมาสอนวิธีการกลึงเหล็กนะครับ ให้เล็กลงนะครับ ด้วยใบเจียหรือว่าลูกหมูของเรานั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าเราอยากจะใช้งานนะครับ บางทีเราอยากจะใช้เหล็กด้านหนึ่งนะครับ ไปตอกใส่รูอะไรสักอย่างนะครับ แล้วรู้สึกว่าเหล็กของเรานะครับ มันขนาดใหญ่กว่ารู เราก็มาทำการเจียนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับ ทำแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ใช้สว่านเหมือนเดิมนะครับ หมุนนะครับ เหมือนเครื่องกลึงเลยนะ แต่ว่าแทนที่เราจะใช้ไอ้ตัวกลึงนะครับ <laughs> เราก็ใช้ไฟเบอร์แทนนะครับ ก็ใช้ไฟเบอร์ลูกหมูแทนนะครับ หรือว่าใบตัดก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนผมนะครับใช้ใบเจียแบบบางนะครับ นี่ครับ ก็จะได้ผลงานมาประมาณแบบนี้นะครับ แต่ใครชอบนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ